สวัสดีครับ ผมลุงมิตรสาระดีพร้อมแล้วออกเดินทาง จะพาท่านไปนมัสการ พระครูกรุณาวิหารี ปัญญาธโร หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่เผือก ปัญญาธโร ที่วัดกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ อดีตเจ้าวาดวัดกิ่งแก้ว พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ได้รับความนิยมหลายรุ่นหลายพิมพ์ เหรียญรูปหล่อ พระกิ่ง พระเนื้อผง และที่นิยมกันมากคือ พระผงหลวงปู่เผือกรุ่นขุดสระเล็กและใหญ่ สร้างปี 2460 ถึง 2465 เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือกสร้างปี 2481 พระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกสร้างปี 2485 ถึง 2486 เป็นต้น วัตถุมงคลหลวงปู่เผือก เล่าขานกันปากต่อปากถึงพุทธคุณอันยอดเยี่ยม ครบถ้วนทั้งด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี และชนะใจนักสะสมพระเครื่องวัตถุมงคล หลวงปู่เผือกท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2501 สิริอายุ 89 ปี พรรษา 69 พรรษา พร้อมแล้วก็ไปนมัสการท่านที่วัดกิ่งแก้วและก็ชมวัดไปด้วยกันครับ ตอนนี้เส้นทางผมอยู่บนถนนสายกิ่งแก้วนะครับ จะเลี้ยวซ้ายที่กิ่งแก้วซอย 23 นะครับ ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยกิ่งแก้ว 23 ด้านซ้ายมือก็เป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ มองเข้าไปตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ตลาดนัดนะครับก็คงจอดรถไม่ได้ ผมก็ต้องขับรถไปจอดด้านใน หาที่จอดรถด้านในนะครับ เพราะตอนนี้ด้านซ้ายมือหลวงพ่อเป็นตลาดนัดอยู่ครับ หาที่จอดรถด้านในครับ ถึงแล้วครับพร้อมที่จะเดินทางเข้าไปชมด้านในนะครับด้านนี้คือ ภาพจากบริเวณด้านนอกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน แล้วก็เดินเข้าประตูเข้ามาด้านซ้ายมือก็จะมีพระพุทธรูปมาตั้งเรียงราย มากนะครับจนถึงจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับรอบพระอุโบสถนะครับด้านใน จุดวิหารข้างหน้าก็คือเป็นที่ ประดิษฐานพระ สังฆจายนะครับที่ประชาชนก็มาสักการะเพื่อขอ โชคลาภมั่งมีสีสุขนะครับ ภายในพระอุโบสถวัดกิ่งแก้ว ก็ มีพระพุทธรูปปาง มารวิชัย เป็นประธานอยู่นะครับ ก็มากราบไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ด้านหน้าจะเป็นหลวง ปู่แก้วนะครับ หลวงปู่แก้ว ส่วนด้านซ้ายมือก็ หลวงปู่เผือก ปัญญาธโรนะครับ ภายในพระอุโบสถก็จะมีจุดเช่า บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่เผือกนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลาย อย่างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็มาไหว้ หลวงพ่อและก็ เช่าบูชา ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ภายในอุโบสถนะครับ สวยงามมากครับ ต่อจากพระอุโบสถก็จะต่อ ถ่ายภาพด้านนอกพระอุโบสถนะครับ ให้ชม ภาพโดยรอบ โบสถ์ไปด้วยกันนะครับ ให้ดูหลายๆมุมของ วิดีโอนะครับที่ถ่าย ภาพมุมมองต่างๆกัน อยากให้เป็นภาพที่มองเหมือนท่านมาเที่ยวนะครับ ให้มอง ทุกจุด ภายใน วัด ความสวยงามของ โบสถ์นะครับ วิหาร บริเวณวัด โดยรอบนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ดูความงดงามของพระอุโบสถ ตอนนี้ก็ด้านข้างพระอุโบสถนะครับ โดยรอบก็จะมีน่าจะเป็นเทวาอารักษ์นะครับ อยู่รอบพระอุโบสถ สวยงาม แล้วจะชื่อยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทวาอารักษ์ นี่อุโบสถนะครับ อุโบสถหลังกลางนะครับ เก่าแก่มากนะครับนี่ ด้านหน้า โบสถ์หลังกลางนะครับ ด้านหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีประชาชนมากราบไหว้เสี่ยงโชคนะครับ สายมู ขอโชคลาภนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ภายในโบสถ์นะครับ เป็นภาพด้านหน้า ด้านในโบสถ์ก็มีพระพุทธรูปนะครับ แล้วมีพระเกจิอาจารย์ หลายท่านนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าสุดก็คือหลวง ปู่เผือกนะครับ ปัญญาธโร ไหว้พระท่าน ก็มีคาถากำกับนะครับหลวง พ่อเผือกนะครับ ไหว้ท่านไหว้พระประธาน ขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราและก็ ทุกท่านนะที่ร่วมเดินทาง เย็นด้านภายในพระอุโบสถกิจกรรมฝาผนังนะครับ บริเวณโดยรอบ แล้วก็ร่วมทำบุญนะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็มีช้างนะครับยกช้างอธิษฐานจิตยกช้างนะครับ เสี่ยงทาย ยกช้างขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับก็มีคำอธิษฐานจิต ด้านบนก็เป็นรูป จิตรกรรมฝาผนังหน้าโบสถ์นะครับ ถ่ายมาให้ท่านชม บรรยากาศก็ตามรูปภาพนะครับ เพราะว่าอายุโบสถ์น่าจะเก่ามากนะครับ ภาพจิตรกรรมสวยงามมากนะครับ ก็เดินออกมาด้านหน้าก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับเดินออกมาก็จะมีพระพุทธรูป เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหน้า ส่วนนี้จะเป็น อุโบสถหลังเล็กนะครับ วัดอุโบสถหลังนี้จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เข้าไปด้านในเข้าไปไหว้ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระประธาน ด้านในนะครับ ก็จะมีคำกล่าว นะครับกล่าวไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ขอความเป็นสิริมงคลให้กับ ทุกๆท่านนะที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ตัวผมด้วยนะ นี่ก็เป็นด้านนอกด้านนอก โบสถ์หลังกลางนะครับ ความเก่าแก่ ครับ อีกมุมนี้ก็เป็น พระ เทพทันใจนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ มองออกมาด้านนอกก็จะมา ทางพระเจดีย์ ตอนนี้ก็เป็นพระพุทธฉายนะครับ แล้วก็เจดีย์ ก็จะพาไป ไหว้พระในเจดีย์นะครับ ก่อนจะไปเจดีย์ก็จะมีรูป หลวงปู่เผือกนะครับ ปัญญาธโลอยู่ด้านหน้า ก่อนที่จะเข้าไป ในเจดีย์นะครับ ภายในเจดีย์ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็มีเจดีย์ เล็กแล้วก็รอยพระพุทธบาทนะครับ ก็มา กราบไหว้เพื่อขอความเป็นสิริมงคลนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นด้านนอก บริเวณเจดีย์นะครับ บริเวณเจดีย์ด้านนอกโดยรอบนะครับ แล้วเดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาวิหาร กลางน้ำ หลวงปู่เผือกนะครับ มา ไหว้ท่านที่วิหารกลางน้ำ วิวโดยรอบ วิหารกลางน้ำมาสวยงามมากนะครับ ร่มรื่น ด้านขวามือก็จะมี วิว ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ก็มา ไหว้หลวงพ่อที่วิหารกลางน้ำก่อนนะครับ นี่ครับจุดหนึ่งที่จุดชมวิวนะครับ มองจากวิหารกลางน้ำไปศาลานะครับศาลา ที่มีสะพานข้ามนะครับบรรยากาศดีมากครับ แล้วก็ศาลาริมน้ำ เงียบสงบดีครับ นี่ก็คือ หลวงพ่อองค์ใหญ่ด้านหน้านะครับนี่กลับมา ไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ด้านหน้าแล้วก็ พร้อมที่จะเดินทางกลับนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับลุงนิดสาระดีนะครับ ครั้งหน้าจะพาท่านไปไหว้พระที่วัดไหนรอติดตาม ต่อไปนะครับสวัสดีครับ